พาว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 เพียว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  ชึบ ชึบชึบ ชึบ ชึบ เรียบร้อย จำและนำไปใช้กันนะครับทุกคน เกมต่อสู้เนี่ยเขาเล่นกันแบบนี้ ถือว่าเล่นเก่งเลยนะครับคนนี้ ส่วนผมก็ผมทำได้ประมาณนี้แหละ
I understand you're trying to be considerate, but you shouldn't go easy on me just because I'm a girl.
ไม่ได้ออมมือให้ผู้หญิง เว้ย
If you really wanted to be polite,
กูกากตัวละครที่มีให้เล่นมากมาย ฮะ เดี๋ยวนะ คริสเตียโน โรนัลโด เขาเป็นนักฟุตบอลไม่ใช่เลยนะ เอานักฟุตบอลมาใส่ในเกมต่อสู้เนี่ยนะ ใครมันจะไปอยากเล่นเป็นนักบอลกันวะโอ้โห combo ไปดิ ไปดิ จักรยานอากาศอะรู้จักไหมจ๊ะ สักหน่อย ง่ายไปปะซูเค ขอเมสซี่อีกคนเลยได้ไหมเนี่ย Fatal Fury City of the Wolves การกลับมาของเกมต่อสู้ในตำนาน ที่ทิ้งระยะห่างจากเกมภาคเก่ามานานถึง 25 ปี 25 ปี ถ้าคุณรอเล่นเกมนี้มาตั้งแต่จบปริญญาตรี ตอนนี้คุณก็จะได้เล่นในวัยใกล้เกษียณพอดีนะ หลายคนอาจไม่เคยได้ยินชื่อหรือไม่รู้จัก แต่ Fatal Fury ก็ถือเป็นเกมต่อสู้ยุคแรกเริ่มของทีม SNK Corporation เจ้าของเดียวกับเกม King of Fighters Garou Mark of the Wolves หรือ Samurai Shodown และถ้ายังไม่คุ้น คุณก็น่าจะรู้จักกับตัวละครอย่าง Terry Bogard หรือ Mai Shiranui อยู่บ้าง ทั้งสองตัวละครนี่แหละ ที่มีต้นกำเนิดจาก Fatal Fury ดังนั้นสามารถพูดได้ครับว่านี่เป็นเกมต่อสู้ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุดเกมหนึ่ง นานจนลืมเนื้อเรื่องไปหมดเกลี้ยง แต่เรื่องราวของ Fatal Fury ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ เอาง่ายๆว่ามีเมืองสมมุติอยู่เมืองหนึ่งชื่อ South Town ซึ่งถูกปกครองโดยจอมวายร้ายนามกีสฮาวเวิร์ด เขาต้องการจะยึดครองเมืองนี้อย่างเบ็ดเสร็จ แต่ติดอยู่ปัญหาหนึ่งที่เมืองนี้มีบรรดานักสู้มากฝีมือมาคอยต่อกร กีสจึงพยายามจะจัดการพวกก้างขวางคอทั้งหมด รวมถึงลงมือฆ่านักสู้อย่างเจฟโบการ์ดจนสิ้นชีวิต จากเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้แอนดี้โบการ์ดและเทอรี่โบการ์ดซึ่งเป็นบุตรบุญธรรม จึงเกิดความรู้สึกคับแค้นดักในวลีเจ้าข้าพ่อข้า พวกเขาจึงเดินทางไปสังหารกีสฮอเวิร์ดได้ในท้ายที่สุด แต่เรื่องราวมันก็ยังไม่จบ เมื่อสมัยที่กีสฮอเวิร์ดยังมีชีวิต เขาได้เคยพบรักกับหญิงสาวนามแมรี่ฮาร์ไลและมีลูกด้วยกันหนึ่งคนชื่อร็อกฮอเวิร์ดจนต่อมาแมรี่ก็ตายเพราะอาการป่วย ทิ้งให้ร็อกต้องอยู่คนเดียวตามลำพัง แต่ความบังเอิญก็ทำให้ร็อกกับเชอรี่ได้มาพบกัน แม้เชอรี่จะเป็นคนฆ่ากีสผู้เป็นพ่อของร็อก แต่ร็อกและเชอรี่ก็เลือกที่จะมองผ่านอดีตและญาติดีต่อกันประหนึ่งพ่อกับลูก แต่ไปไปมามาครับ ตัวละครเคนฮาร์ไลก็ปรากฏขึ้น ซึ่งเขาเป็นน้าแท้ๆของร็อกฮอเวิร์ดตัวละครมันเยอะอย่าเพิ่งงงนะครับ โดยเขาได้บอกกับร็อกว่าจริงๆแล้วแม่แมรี่เนี่ยยังไม่ตาย แต่หายตัวไปณที่แห่งหนึ่ง แถมกิสฮาวเวิร์ดที่เสียชีวิตไปนั้น ก็ได้ทิ้งมรดกบางอย่างเอาไว้ ที่ใครๆก็ต่างต้องการครอบครองมัน และทั้งหมดนี้ครับ ก็ได้ปูทางไปสู่เรื่องราวของภาค City of the Wolves แต่ก็ตามประสาเกมต่อสู้ครับ แม้จะมีเส้นเรื่องหลักและตัวละครเด่นของซีรีส์ แต่ภายในโหมดเนื้อเรื่องของเกมภาคนี้ก็ยังประกอบด้วยเรื่องราวของนักสู้คนอื่นๆ หมายชิรานุย ผู้สืบทอดเคล็ดลับวิชานินจา และเธอต้องออกตามหาบุคคลปริศนาที่กำลังซุ่มโจมตีสมาชิกตระกูลชิรานุอิ มาโค โรดริเกส นักสู้ร่างฟิต ผู้ต้องการปกป้องเมืองเซาทาวน์และเพิ่มกล้าม หรือซาวาโตเร กานาชี ดีเจเลื่องชื่อ ผู้ที่กำลังเฟ้นหาวิธีจัดคอนเสิร์ตให้เมามันที่สุด แต่แน่นอนครับ คงไม่มีเรื่องราวไหนที่จะจริงจังได้เทียบเท่ากับพี่ปรีชา สาวแว่น ร่างเล็ก ในมุมหนึ่ง เธอคือนักวิทยาศาสตร์สมองเพชร แต่ในด้านการต่อสู้ เธอเป็นผู้ช่ำชองแม่ไม้มวยไทย ศาสตร์การต่อสู้ขั้นสูง และความภาคภูมิใจของคนไทยทำให้เนื้อเรื่องของเธอจึงเกี่ยวข้องกับวิญญาณหลอกหลอน และหาวิธีเอาผีออกจากร่าง ฮะ
Preacher lived by a simple principle.
No, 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 not preacher,
Everything in life could be explained perfectly by
it's ปรีชา รอเรือนะปรีชา
Upon witnessing the impossible, Preacher began to walk.
ปรีชา ก็บอกว่าปรีชามวยไทยถือเป็นหนึ่งในศาสตร์การต่อสู้ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด
Preacher trained diligently.
โดยเฉพาะการโจมตีระยะประชิดที่มีศาสตร์แห่งอาวุธทั้ง 8 ซึ่งก็คือหมัดสองข้าง ศอกสองด้าน หัวเข่าและเท้าโอ้เจ็บคออยากเข้าไปศอกหน้าสักทีแต่ตอนนี้แค่เข้าประชิดตัวยังทำไม่ได้ แบบนี้มวยไทยเสียเปรียบมากครับ โอ๊ยไม่รอดว่ะ ยับอีกแล้ว
ช่วยมันไหมเนี่ย
มีอะไรวะ
แล้วไม่ช่วยมันตายนะ
โอ้ ผมเพิ่งสังเกตว่าโรนัลโดในเกมนี้ไม่ใช้หมัดต่อย น่าจะเป็นตัวละครเดียวเลยมั้ง คงเพราะว่านักฟุตบอลเขาไม่ใช้มือเล่นกีฬากันทำให้การกดปุ่มต่อยจะเป็นการเอาหัวโขกมงจนคนตาย ที่เห็นเสยแขนเร็วๆนั่นก็ยังไม่ใช่การต่อย แต่เป็นการชูนิ้วโป้ง เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ แถมมีปุ่มเตะลูกบอลด้วยนะ ซึ่งทั้งหมดนี้เข้าใจไม่ยากครับ เพราะระบบการควบคุมในเกมนี้มีแบ่งเป็น 2 แบบใหญ่ๆ ระหว่าง Arcade Style และ Smart Style Arcade จะเป็นการควบคุมแบบเกมต่อสู้ทั่วไป ที่ประกอบด้วยปุ่มต่อยเบา ต่อยหนัก เตะเบา เตะหนัก หากผู้เล่นต้องการปล่อยคอมโบและออกท่าพิเศษ ก็ต้องใช้การกดหลายๆ ปุ่มผสานกันเอาเอง ซึ่งแน่นอนว่าค่อนข้าง advance ครับ ตัวเกมจึงมีการควบคุมแบบ Smart Style เป็นทางเลือกสำหรับมือใหม่ที่อยากสนุกกับเกมในทันที โดยตัวปุ่มเตะและต่อยจะเหลือเพียงอย่างละปุ่ม ส่วนอีก 2 ปุ่มที่จะเพิ่มเข้ามาก็คือ ปุ่มปล่อยท่าพิเศษ และปุ่มรัวคอมโบ หรือพูดง่ายๆคือ เพียงการกดปุ่มปุ่มเดียวย้ำๆ ตัวละครก็จะรัวคอมโบสวยๆอัตโนมัติ เปลี่ยนไอ้กากตอนต้นคลิปให้มีชีวิตได้อีกครั้ง ผมถึงได้รู้นี่แหละว่าพี่ปรีชาก็เตะพายุหมุนไว้โจมตีทางไกลได้ เอาไปกิน
Those moves.
You learn those from Joe?
เฮ้ย อันนี้ได้อะคือหลังจากการต่อสู้จบลง ตัวเกมก็จะฉายบทพูดสั้นๆ ที่ตัวละครพูดเย้ยกัน และความเจ๋งก็คือ มันจะสลับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับตัวละครนั้นๆ ถ้าหมายเจอกับดีเจซาวาโตเร่เธอก็จะหยอกว่าคอนเสิร์ตหน้าน่าสนใจดีนะ ถ้าจับเชอรี่มาสู้กับโรนัลโด เขาก็จะพูดเย้ยว่า ฉันน่ะเก่งบาส แต่ช่วยสอนฟุตบอลให้ฉันได้ไหมล่ะ แต่เฮียโดก็ปากแจ๋วเอาเรื่องครับ เช่นถ้านำปรีชาที่มีอาชีพนักวิทยาศาสตร์มาซัดกับโรนัลโด เขาก็จะพูดว่าท่านนักวิชาการยังเป็นนักสู้ได้ ทำไมนักฟุตบอลจะเป็นไม่ได้กันล่ะวะ หรือมีอีกวลีเด็ดอย่าง เลิกกินฟาสต์ฟู้ดและหันมากินแซนด์วิชดีกว่าน่ะ อันนี้ล้อมาจากเหตุการณ์ไม่กินโค้กในตำนานแน่ๆ ในเกมนี้ได้อัดตัวละครมาจุกๆที่ 17 ตัวละคร ใช้ได้ทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ต้องปลดล็อกอะไรทั้งนั้น แต่ละตัวก็จะมีสไตล์โจมตี และจังหวะการเล่นที่แตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะในภาคนี้ที่ยกระดับความเข้มข้นของ gameplay ขึ้นอีกขั้น ด้วยระบบที่เพิ่มเข้ามาใหม่ 2 รายการได้แก่ SPG และ REV System ผมขอเริ่มจาก SPG ที่เข้าใจง่ายกว่าก็คือ มันจะเป็นท่อนพลังที่แปะอยู่บนหลอดเลือดของตัวละครหลัก ทันใดที่เลือดของเราอยู่ในช่วงของ SPG มันก็จะช่วยให้การโจมตีของตัวละครเรารุนแรงขึ้น ซึ่งที่มันบันเทิงก็คือในช่วงก่อนการต่อสู้ เราสามารถกำหนดได้เองเลยครับว่า อยากให้ท่อนของ SPG วางอยู่ตรงตำแหน่งไหนของหลอดเลือด อาจจะวางไว้ด้านหน้าสุด เปิดเกมมาปุ๊บจะได้เข้า SPG ทันที ใครอยากเปิดก่อนได้ปูดก็น่าจะชอบ อาจจะวางไว้ตรงกลางก็ได้กำลังดีครับ ไม่ได้ต้นเกมมากและก็ไม่ได้เสี่ยงจนเกินไป หรือเราอาจจะวาง SPG ไว้ท้ายหลอดพลังก็ได้ครับ feeling แบบรวมพลังเฮือกสุดท้าย แล้วไว้ใช้พลิกเกมก่อนจบ แต่ยังไม่หมดครับ อีกอาวุธที่เรายังค้างไว้นั่นก็คือ REV System มีลักษณะเป็นบาร์ครึ่งวงกลมที่อยู่ตรงมุมซ้ายสุดของหน้าจอ ถ้ามองผ่านๆก็อาจจะเข้าใจผิดว่า นี่เป็นเกจพลังที่ต้องสะสมมันให้เต็มเร็วที่สุดเพื่อกดท่าพิเศษ แต่ทว่าสำหรับตัวเกมนี้ได้ใช้แนวคิดตรงกันข้ามกันเลยครับคือ เราต้องระวังไม่ให้หลอดนี้เต็ม เพราะในทุกครั้งที่เรากดโจมตีด้วยท่วงท่าพิเศษ หรือแม้กระทั่งการกดตั้งการ์ดป้องกันด้วย barrier สีน้ำตาล มันจะส่งผลให้บาร์มุมจอพุ่งทะยานขึ้น ซึ่งในทันทีที่มันแตะไปถึงตัวเลข 100%ตัวละครของเราก็จะเข้าสู่สถานะ Overheat และจะส่งผลให้ไม่สามารถออกท่าโจมตีพิเศษ และใช้การตั้งการ์ดยากขึ้น ซึ่งในระหว่างที่รอให้ Overheat ค่อยๆ ลดลงจนกลับมาดังเดิม นี่จะเป็นช่วงเวลาที่อีกฝ่ายสามารถเข้ามาเล่นงานเราได้ง่ายดายมากทำให้สิ่งสำคัญของเกมนี้นอกจากการตั้งรับสวนกลับ เรายังต้องบริหารหลอด REV ไม่ให้ทะลุปลอดจนเกินงาม ด้วยพลังที่มีอยู่เท่านี้ เราควรจะเปิดหน้าสู้แลกกับการ Overheat หรือไม่ หรือเราควรจะบล็อกรอจังหวะ และค่อยไว้จัดหนักในช่วง SPG ภายในเสี้ยววินาทีของการต่อสู้ที่เกิดตรงหน้า เราจะต้องประเมินสถานการณ์รอบด้านอย่างถี่ถ้วนทำให้ทุกการง้างหมัด ฟาดขา และใช้ท่าโจมตี จะเป็นความรู้สึกลุ้นระทึกอย่างยิ่งยวดโดยเฉพาะในโหมดออนไลน์ Fatal Fury City of the Wolves ขนมาพร้อมกับโหมดการเล่นทั้งหมด 3 โหมดหลัก เริ่มจาก Episode of South Town เป็นโหมดเนื้อเรื่องที่ได้แนะนำให้ฟังเมื่อตอนต้นคลิป เน้นการต่อสู้กับศัตรูใน map ต่างๆ และติดตามเรื่องราวของตัวละครเหล่านั้น โหมดออฟไลน์ครับ ประกอบด้วย 3 โหมดย่อยได้แก่ Arcade เราสามารถเลือกตัวละครที่ต้องการไปลุยกับนักสู้ต่างๆ ที่เกมสุ่มขึ้น Practice เป็นโหมดฝึกซ้อมอย่างละเอียด จะฝึกตามที่เกมแนะนำหรือจะสร้างห้องฝึกซ้อมอิสระก็ได้ Versus สามารถเลือกตัวละครเองทั้งหมด อยากเล่นเป็นใครสู้กับใคร ก็จัดการได้ตามต้องการ ส่วนออนไลน์ก็จะประกอบด้วย 3 โหมดหลักคือ โหมด Rank สำหรับผู้เล่นสายจริงจังอยากหัวไหม้ โหมดออนไลน์ทั่วไปไว้เจอกับผู้เล่นทั่วโลก หรือโหมดออนไลน์สร้างห้องเองเอาไว้เจอกับเพื่อนด้วยกัน จากประสบการณ์ส่วนตัวที่ตะลุยโหมดออนไลน์มาแล้วหลายชั่วโมง ก็ถือว่าทำได้เสถียรมาก มาก มากจนมีเวลาว่างทำอะไรแบบนี้ สิ่งสำคัญที่สังเกตได้จาก Fatal Fury ภาคนี้ก็คงเป็นการเปิดประตูรับผู้เล่นหน้าใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการเชิญคนดังหน้าคุ้น รวมถึงระบบที่เข้าถึงง่ายมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม มันก็ยังเป็นเกมต่อสู้ที่คงกลิ่นอายของความโอสคูไว้อย่างครบถ้วน ซึ่งมันก็เป็นธรรมดาของเกมต่อสู้อยู่แล้วครับ เราจะเล่นเกมได้ดีหรือไม่ มันไม่ได้มาจากข้าวของที่ใช้หรือตัวละคร แต่ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับฝีมือ การฝึกซ้อม และการทำความเข้าใจระบบเกมจนชำนาญการ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการบล็อก สวนกลับ และการเข้าปะทะ detail เล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะเป็นตัวตัดสินเกมในเสี้ยววินาที ซึ่งก็เป็นความตื่นเต้นเร้าใจในแบบฉบับของ Fatal Fury ผู้ยืนหยัดในวงการเกมต่อสู้มาเนิ่นนาน และสำหรับชาวเกมที่สนใจครับ Fatal Fury City of the Wolves ได้วางจำหน่ายแล้ววันนี้บน PS5 PS4 Xbox Series X และ S บน PC ทาง Steam และ Epic Game Store โดยปัจจุบันตัวเกมวางขายเฉพาะรูปแบบ Special Edition ที่จะมาพร้อมกับ Season Pass ชุดที่ 1 ต้อนรับตัวละครใหม่อีก 5 ตัวทั้ง Andy Bogard เคน โจฮิกาชิ ชุนลี และมิสเตอร์บิ๊ก โดยจะอัปเดตตามมาตลอดช่วงซัมเมอร์ไปจนถึงต้นปี 2026 และอย่างที่เห็นในคลิปนี้ครับ นี่เป็นอีกผลงานเกมที่รองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบ จะมีสักกี่เกมบนโลกที่โรนัลโดกับนักมวยไทยได้อยู่ในเกมเดียวกัน พูดแล้วก็หิวแซนด์วิชเลยครับ